สวัสดีครับผมกลับพบกับ Alpine อีกแล้วครับ วันนี้ผมพามาให้ชมรถเครื่องเสียงของคนใช้ Kia Grand Carnival ครับผม คือรถรุ่นนี้นะครับ หลายคนมองว่าเปลี่ยนเครื่องเสียงไม่ได้แต่ที่นี่ครับ SFX Sound Effect ที่นี่นะครับสุขุมวิท ห้าสิบ สามารถเปลี่ยนชุดเครื่องเสียงให้คุณได้ใส่จอภาพใหญ่ เก้า นิ้ว และยังสามารถใช้ฟังก์ชันของ Air ได้แบบปกติเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับผม มาดูคันแรกก่อนนะครับ คือ สอง คันนี้ที่ผมจะพามาให้ชมก็คือเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่เป็นจอใหญ่ เก้า นิ้วรุ่น ไอ แอล เอ็กซ์ เอฟ สามศูนย์เก้า ครับ และคำถามแรกคือถ้าใส่ลงไปแล้วฟังก์ชันที่เราต้องใช้อย่าง แอร์ ทำอย่างไร คือคันนี้นะครับติดอุปกรณ์เสริมของทางร้านนะครับ ที่ทำให้สามารถใช้ฟังก์ชัน แอร์ ได้แบบปกติแบบนี้ครับ หน้าจอตัดขึ้นมาเป็นระบบ แอร์ ผมสามารถกดเปลี่ยนโหมดต่างๆได้ครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มอุณหภูมิของด้านหลังด้านหน้า ด้านซ้ายด้านขวา คือสามารถปรับแล้วยังแสดงผลอยู่บนจอได้ นี่คือความสามารถที่ทำให้หลายๆคนอยากจะได้นะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนเครื่องเสียงปุ๊บนะครับ ฟีเจอร์ดีๆ ก็ตามเข้ามาคุณภาพเสียงก็ดีเยี่ยมเช่นกัน คันนี้ครับนะครับ มีจอ เก้า นิ้วนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับมุมมองความสูงความต่ำได้ ซึ่ง สอง คันนี้จะสูงไม่เท่ากันครับ คันนี้จะมีเตี้ยหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าสามารถเลือกระดับความสูงของจอได้ แล้วก็มีการซ่อนด้านหลังครับ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับ ก็คือ ยู ที เอ็กซ์ เอ ศูนย์ เก้า ครับ ทางด้านนี้เข้าไปครับ แล้วตัวควบคุมนะครับ มาติดตั้งบริเวณตำแหน่งนี้ นี่คือเครื่องเล่น Hi-Res สำหรับรถยนต์โดยเฉพาะครับ รองรับ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค เฮิรตซ์ เป็น system ที่เพิ่มเข้าไปเรื่องของคุณภาพเสียง แล้วก็เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบเสียงทางโปรเซสเซอร์ แอมป์ลำโพงต่างๆครับ ฟีเจอร์จอครับผม จอนี้ครับ จอขนาดใหญ่ เก้า นิ้วนะครับ สามารถรองรับส่วนของ Apple CarPlay ครับ คือเราสามารถกดแล้วใช้แผนที่สั่งงานด้วยเสียงได้ครับผม สนทนาฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ครับ อย่าง Tidal Spotify Joox ก็สามารถทำงานได้ครับ นี่คือส่วนของจอครับ ทีนี้นะครับพ่วงเข้ามาที่ตัว เอ ศูนย์ เก้า ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องของคุณภาพเสียง คือเราสามารถเล่น Hi-Res ได้อย่างลูกค้าท่านนี้นะครับ ใช้หน่วยความจำแบบ เอ็ม ทู ครับ ใส่เพลงที่ชื่นชอบเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไป แล้วเล่นเพลง Hi-Res ได้เลย คือ control ทางด้านนี้ครับ เป็นปุ่มหน้าจอขนาดเล็กนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้ แล้วพ่วงเข้ามากับส่วนของรีโมทพวงมาลัยครับ เราจะสามารถเร่งคุณภาพเสียงต่างๆนี่ครับ เร่งเสียงต่างๆจากรีโมทพวงมาลัยได้เลยครับผม นี่คือ system ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็มีเพิ่มนะครับ นี่ครับ ชุดสายในการเชื่อมต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ in เข้าไปที่จอครับ ทำให้เราสามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านจากสมาร์ทโฟน ขึ้นจอเลยครับ เราอยากดู YouTube ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ อ่า นี่ครับ ง่ายๆ แบบนี้อ่านรีเสียงกันครับ ตัวนี้มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี ยู เอส บี มี Bluetooth ด้วยนะครับ สามารถสนทนาผ่านระบบเสียงต่างหากก็แยกได้ หรือใช้ส่วนของในส่วนของ CarPlay ก็ได้เช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้ครับ เชื่อมต่อเข้ากับโปรเซสเซอร์ทางด้านนี้ครับ เปิดมาปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เข้าสู่ลำโพงหน้าหลังแล้วก็ sub นะครับ เรียกว่าให้คุณภาพเสียงแบบพรีเมียม แล้วเรายังได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันอย่างการปรับระบบแอร์อยู่เหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคันนึงครับว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างครับ มาพบคันที่สองนะครับผมคันนี้ครับ system คล้ายๆกันครับ คือยังคงใช้จอภาพขนาดใหญ่นะครับ ขนาด เก้า นิ้วรุ่น ไอ แอล เอ็กซ์ เอฟ สามศูนย์เก้า ครับ แต่ตัวนี้ครับติดให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่เราสามารถมองได้อย่างสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วทางด้านล่างครับ ติดเครื่องเล่น ดี วี ดี เพิ่มเข้าไปครับ ก็คือสามารถติดตั้งได้อย่างลงตัวสวยงามพอดีช่องเลยนะครับผม แน่นอนครับ ตรงนี้นะครับยังคงสามารถใช้ฟังก์ชันเรื่องของการปรับอุณหภูมิแอร์ได้ครับ เช่นนี้ครับ ผมหมุนปุ๊บนี่ครับก็ขึ้นมาเลยครับ เราสามารถปรับได้เหมือนคันเมื่อกี้เลยครับ มีปรับโหมดนะครับ ปรับลมความแรงอุณหภูมิต่างๆ สามารถเลือกปรับได้เช่นกันครับ พอเราเลิกใช้งานเขาก็ตัดกลับเข้าไปส่วนของฟังก์ชันของตัวจอนะครับ ก็รองรับฟังก์ชันเช่นเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีเรื่องของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ Input แล้วก็มี Apple CarPlay นะครับ ใช้แผนที่อย่าง Google Map ได้เช่นกันนะครับผม คันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่ามีการเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์เสริมอย่างตัว TV ดิจิตอลนะครับ พอเราเข้าส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ ปุ๊บนะครับนี่เราสามารถเข้าฟังก์ชันของ TV ดิจิตอลแล้ว และรถรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่มีตัวจอหลังมาให้เลยนะครับ ก็ยังสามารถส่งสัญญาณภาพจาก TV ดิจิตอลเนี่ยส่งจากด้านหน้าไปออกด้านหลังได้เลยเช่นกัน รวมถึงฟีเจอร์หนึงนะครับก็คือการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ in ผ่านจากสมาร์ทโฟนในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจออย่าง YouTube ซึ่งคันนี้พิเศษมากครับ ถึงแม้ว่าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อ TV ดิจิตอลอยู่ แต่ทางร้านนะครับใส่ออปชันพิเศษครับ เมื่อเสียบแล้วนะครับ เราสามารถใช้ตัวการควบคุมจากสมาร์ทโฟนครับ แล้วส่งภาพไปที่หน้าจอ เราสามารถดูส่วนของ YouTube ต่างๆ ได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับ YouTube จากตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ออกไปที่จอหลังเช่นกันครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ทางร้านทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับก็คือเรายังสามารถใช้ฟังก์ชันอย่าง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือการเล่นเพลงหรือหนังผ่านจาก ยู เอส บี ก็ได้ครับ และตัวเครื่องครับยังมี Bluetooth ครับสำหรับการฟังเพลงแบบไร้สาย และก็การสนทนาผ่านระบบเสียงครับทางด้านล่างครับเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือ ซี ดี ครับเอามาเข้าคู่กันได้อย่างลงตัวมากๆครับอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับที่สำคัญมากคือการเชื่อมต่อกับทางรีโมทพวงมาลัยครับคือสมมติเราต้องการเร่งเสียงครับเราสามารถทำที่ตัวรีโมทพวงมาลัยได้เลยครับแบบนี้ง่ายๆครับผม อีกอย่างที่เพิ่มเติมนะครับก็คือการที่เรายังสามารถเข้าเกียร์ถอยหลังครับแบบนี้ แล้วเรามีเส้นวงเลี้ยวทางด้านหลังครับเมื่อเราหมุนครับเส้นวงเลี้ยวก็สามารถขยับตามตัวพวงมาลัยของเราครับเรียกว่า เป็นการเพิ่มจอนะครับแต่ได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆที่มากมายที่ทางร้านจัดมาให้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมรถ สอง คันนี้ครับเรียกว่าเป็น สอง สไตล์นะครับแต่ได้เรื่องของความบันเทิงเนี่ยที่เรียกว่าดีเยี่ยมมากครับ เสียง high-end จอภาพขนาดใหญ่สวยงาม และยังสามารถใช้ฟังก์ชันแบบพื้นฐานของรถได้ครับ คือถ้าเกิดใครต้องการอัปเกรดชุดเครื่องเสียงของรถรุ่นนี้เฉพาะแนะนำครับให้มาที่นี่ครับ SFX Soundeffect ครับสุขุมวิท ห้าสิบ คุณต้องการแบบไหนเขาสามารถจัดให้คุณได้แน่นอนครับผมพบกันครับ สวัสดีครับ